ทุกครั้งที่นึกย้อนกลับไปก็อดขำไม่ได้
นี่ไง สมบัติที่พ่อสร้างเอง
นี่ดูของพี่สร้อยสุดหรู นี่ดูของน้อง
เป็นลูกพ่อไม่ต้องอายใคร
ครับ
ตอนนั้นพ่อทำให้ผมกับน้องเชื่อว่าเราเป็นมหาเศรษฐีกันจริงๆ
โอ้โหมาครับทายซิในจานมีปลากี่ตัว
หนึ่งตัว
ผิดปลาทูแปลว่า2 สามารถกินได้3คนเลยนะ นี่ปึ๊บปึ๊บ
พ่อเป็นคนตลกคิดไม่เหมือนใครและไม่เคยทำให้รู้สึกว่าพวกเราจน
มาแล้วนี่เสร็จแล้วนี่เอ้านี่ของต้น
ขอบคุณครับพ่อ
เอ้านี่ของตุ้ย ไม่ต้องใส่ถ่านด้วย เนี่ยกลายเป็นของใหม่ของน้องแล้วนะ เห็นไหม ถ้าของเก่ายังใช้ได้อยู่อ่ะ จะซื้อใหม่ทำไมก่อนจะซื้ออะไรอ่ะคิดก่อนนะ
พ่อ
ฮะ
ยาสีฟันหมด
อ้าวปิดตาก่อนทำได้ดู
พ่อที่ทำให้เราเห็นว่าโลกเนี้ย
โอ
มีแต่เรื่องมหัศจรรย์
้เพียง
พ่อทำให้เรามองสิ่งของรอบตัว
พ่อกำลังทำกระปุก ให้ลูกๆอ่ะได้หยอดเหรียญ
มีคุณค่ามากกว่าที่เป็น
นี่ไง ให้ติดตังค์ ชอบไหมรถประจำตำแหน่งของพ่อ ไม่ใช่น้ำมันแต่แรงที่สุดในซอยเลยนะครับ 1,500 บวก
พ่อคนที่ทำให้การวางแผน
270 เท่ากับเท่าไหร่ครับ
เป็นเรื่องสนุก
1,770ครับ
โอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ยเราอ่ะ โห นี่น้องตัวร้อนจีเลยอ่ะ พ่อว่าต้องพาไปหาหมอแล้วแหละ ต้นเร็วๆลูก
เอาละครับพ่อ
จับแน่นๆนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ หมอฉีดยาให้ละ พักสัก2-3 วัน เดี๋ยวก็ดีขึ้น
แหม พ่อนึกว่าต้องกลับไปเปิดตู้เซฟที่บ้านซะแล้วแหละ
ขอบคุณทุกความคิดของพ่อที่สอนผมในวันนั้น ทำให้ผมรู้จักคิดรู้จักใช้เงินในวันนี้
ธนาคารธนชาตอยากให้คนไทยคิดใหม่ ใช้เงินเป็น เห็นความสุข มาร่วมเปลี่ยนความคิดเรื่องเงินกับสังคม Rethink ที่ Facebook ธนาคารธนชาต